หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ลือเลื่องแมลงเลิศรส พัดยศล้ำเลิศงานฝีมือ เลื่องลือผักปลอดสารพิษ ม่วนอีหลีประเพณีบุญบั้งไฟ พระเจ้าใหญ่ร่วมบูชา ตำนานทุ่งกุลาพระยาฮาดพระยาธร บ้านโพนฮาด หมู่ที่ สิบสอง ตำบลดงครั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และแยกจากบ้านโพนทอนหมู่ที่ สาม ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก มาเป็นบ้านโพนฮาด โดยมีนายสุวรรณบุญสงกาเป็นผู้ใหญ่บ้านในปัจจุบัน มีจำนวนครัวเรือน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือน แบ่งการปกครองออกเป็นสีคุ้ม และแบ่งโซนสีของกีฬาประกอบด้วย คุ้มหนองหมี่สีแดง คุ้มกลางสีเขียว คุ้มตะวันยอแสงสีเหลือง และคุ้มตะวันลับฟ้าสีน้ำเงิน
มีตะวันแสงทองส่องหวัง
พึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำทาคา
บ้านโพนฮาดมีแนวทางในการบริหารจัดการหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ ในด้านของการบริหารจัดการชุมชน มีการจัดทำและทบทวนแผนชุมชนทุกปีโดยใช้เวทีประชาคม มีกฎระเบียบในการปฏิบัติของชุมชนที่ชัดเจน และทุกคนในหมู่บ้านยึดถือปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกัน ตลอดจนมีการจัดเก็บและรวบรวมข้อมูลของชุมชนอย่างสม่ำเสมอ มีการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมส่งเสริมให้คนในชุมชนรู้จักการออมและจัดทำบัญชีครัวเรือน ตลอดจนมีการจัดตั้งกลุ่มอาชีพเพื่อเสริมรายได้หลังฤดูการเก็บเกี่ยวอาทิ กลุ่มร้านค้าชุมชน กลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษ กลุ่มทำพัดยศ กลุ่มเลี้ยงวัว กลุ่มแมลงเลิศรส กลุ่มสตรีสหกรณ์ กลุ่มธนาคารข้าวชุมชน กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้น ในด้านการเสริมสร้างการเรียนรู้ให้กับคนในชุมชนบ้านโพนฮาดมีการประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่คนในชุมชน มีการฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการทำอาชีพเสริมของคนในชุมชน มีการรวบรวมองค์ความรู้ในการทำกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้านไว้ที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชน นอกจากนี้ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยตามที่ สิบสอง คอง สิบสี่ รวมทั้งมีการพัฒนาสภาพแวดล้อมของหมู่บ้าน และสถานที่สำคัญทางศาสนาของหมู่บ้านอย่างสม่ำเสมอ ด้านการส่งเสริมสุขภาพอนามัยของคนในชุมชน บ้านโพนฮาดมีการรณรงค์ให้คนในชุมชนเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ส่งเสริมให้คนในชุมชนออกกำลังกายและรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ โดยมีอสมเป็นองค์กรหลักเกี่ยวกับสุขภาพอนามัยของคนในชุมชน และมีกิจกรรมเด่นที่ส่งเสริมการออกกำลังกายคือการรำผ้าขาวม้าด้านการพัฒนาชุมชน มีการจัดตั้งกลุ่มอาชีพและกลุ่มองค์กรต่างๆที่ร่วมดำเนินงานเพื่อชุมชน และกิจกรรมมีความสอดคล้องเชื่อมโยงกัน ทั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ธนาคารข้าว กองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งทุกกลุ่มในหมู่บ้าน เน้นไปที่การมีส่วนร่วมของทุกคนในชุมชน และนำผลกำไรที่ได้มาจัดสวัสดิการให้กับคนในชุมชน โดยชุมชนและเพื่อชุมชน บ้านโพนฮาดมีคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนกิจกรรมของชุมชน แบ่งการดำเนินบทบาทหน้าที่ตามภารกิจของคณะกรรมการหมู่บ้านออกเป็นเจ็ดด้านประกอบด้วย ด้านอำนวยการ ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ ด้านสังคม สิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข ด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และด้านส่งเสริมเศรษฐกิจตามแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยเน้นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นต่อชุมชน บ้านโพนฮาดมีป่าชุมชนที่อุดมสมบูรณ์ โดยราษฎรในพื้นที่ช่วยกันรักษาและปลูกป่าทดแทนในวันสำคัญต่างๆ อาทิ ต้นยางนา ต้นตะเคียน พะยูง ต้นสักทอง ซึ่งปัจจุบันสามารถปลูกได้กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ต้น เพื่อเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของชุมชนในอนาคต ชาวบ้านโพนฮาดเป็นหมู่บ้านที่มีแนวทางในการดำเนินชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีอยู่มีกินแบบพอเพียง และสามารถนำเอาสิ่งที่ปลูกไปสร้างรายได้ จนมีคำกล่าวถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านโพนฮาดที่ว่า ตอนเช้าขายแมลง ตอนแลงขายผัก เวลาพักปักพัดยศ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่อย่างพอเพียง และความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติในหมู่บ้านจากการดำเนินกิจกรรมของบ้านโพนฮาดที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานโครงการสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยส่งเสริมการศึกษาให้ชาวบ้านได้เรียนรู้แนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตร สี่สิบแปด ชั่วโมงของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชมีสมาชิกที่เข้าเรียน แปดสิบเจ็ด คน โดยเรียนสัปดาห์ละหนึ่งครั้งทุกวันพฤหัสบดี และเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงระดับอยู่ดีกินดีในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด ของกรมการพัฒนาชุมชน โดยมีศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านนายแสวงมโนไลยเป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบเกษตรผสมผสานตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากความสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ชาวบ้านโพนฮาดมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คนในชุมชนมีความสุข และสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจได้อย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม
เรามาปลูกผักสวนครัวเราไม่ต้องกลัวว่าจะอดตายขอเชิญพี่น้องทั้งหลายขอเชิญพี่น้องทั้งหลายปลูกเอาไว้ที่ข้างบ้าน ยามได้เหงาและได้เดินไป ยามเราเหงาและได้เดิน ไม่ต้องไปซื้อไปหา ไม่ต้องไปซื้อไปหาประหยัดเงินตาด้วยสิ ไทย วันนี้มีผักชีโหระพา ไปเถิดนะอย่าเสียเงินตราซื้อมาทำไม ปลูกรั้วกินได้เราจะสดใสได้วิตามินเราจะสดใสได้วิตามิน